เขาอยากกินหมูกรอบว่าซั่น
นี่ค่ะหมู
ก็เลยเฮ็ดหมูกรอบ1กิโลครึ่งเด้อค่ะพี่น้องให้หมู่กิน
น้ำลายแตก
วันเสาร์ไม่ได้ทำงานมาเล่นน้ำค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้หมู่มาเล่นน้ำอยู่บ้านขอต้อนรับโอเอพาแซ่บค่ะ
Channel สวัสดีค่ะโอเอพาแซบ Channel ค่ะ
ค่ะพี่น้องมื้อนี้หมู่มาเล่นน้ำอันจัดเมนูเพิ่นว่าอันหมวยเขาอยากกินหมูกรอบว่าซั่น
นี่ค่ะหมู
ก็เลยเฮ็ดหมูกรอบ1กิโลครึ่งเด้อค่ะพี่น้องให้หมู่กิน โลครึ่ง กับ <laughs> เวอร์ กับส้มตำตำซั่วค่ะพี่น้องแซ่บๆเนาะค่ะนี่
น้ำลายแตก
โอ้สีแบบ จวดแห้ง
ได้เลยนะ
หมูกรอบใส่เลยโอ้เฮา
นี่เนาะ
โอ้ใส่สองข้างเลยเดี๋ยวนะ ให้มันแบบ พูนนะบัดนี้
เออ สมพักเหรอ
สมพักบ่
เอาใส่นะ
<laughs> ใส่ในนี่ อ่ะจักหน่อยหนึ่งกิมจิอีสานเนาะพี่น้อง เสียเย็นๆมากินกับตำบักหุ่งแซ่บค่ะจัดเลยพ่อน่ะ
เอาเลยเด้อ บ่เกรงใจแล้วนะ
มาเด้อ เอาเลยเอาเลยมาเด้อจ้ะพี่น้องแซ่บๆน้องกันจ้ะ
เอาตอนนี้ละตอนนี้หน่อย
เอาเลยเอาเลยอ่ะเพื่อแบบว่าอยากลองท้องนะข้าวเหนียว
ฟังจากเสียง
จักสิกรอบบ่กรอบเด้อหมูกรอบบ้างไม่กรอบบ้าง
อันดับแรกเราต้องกินอันนี้ก่อนถ้าเหิงกินก็
เอาสิ้นหน่อยก่อนเอา ได้บ่กรอบหรือหยาบ ฟังเสียงค่ะพี่น้อง อุ้ยยังหอนๆอยู่ด้วยนี่
กรอบทะลุจอ บ่เกรงใจเลยค่ะหิว
วันเสาร์โอเอเพิ่น หยุดงานเนาะวันเสาร์ไม่ได้ทำงานมาเล่นน้ำค่ะพี่น้อง
มาแล้ว
เก็บอยู่ข้างบ้านด้วยค่ะนี่ ให้โอกินเดี๋ยวของเขามันเกิดจังสิกิน
เอ้า
นะ
อยากน้ำก็บ่บอก
พี่น้อง ผม
อำลำเลย
พอกินได้บ่
แซ่บ กินยามใดก็แซ่บคือเก่า
ได้ข่าวว่าไปเล่นแกงสะพือบ่
ไปเลาะ
งามบ่แกงสะพือ จั่งใดหรือบ่ทันได้ไป
ไปอยู่แต่ว่าย่างถือเจ้าของแต่ว่าบ่ได้ไปเบิ่งอันบ่ได้ย่างไปเบิ่งหม้องอันน้ำ ไปซื้อนะ ซื้อหนังกบ
แม่หนังกบทอด แกงสะพือพี่น้อง อุ้ยหอนหอน
แล้วใหม่ๆเนาะอื้อหอมนะ
แม่น
แซ่บดีเด้
กินหม่องหนังก่อนเด้อพี่น้องหมูกรอบ
มื้อคืนจะนอนฝันว่าได้กินหมูกรอบ
ปานนั้นบ่
อยากหลาย
โอ้ย
ไว้ว่าสิเฮ็ดให้กิน คำใหญ่ๆเพื่อพี่เพื่อน้องค่ะ
โอ้ยตำบักหุ่งยามเที่ยงๆคัก
จวด กับสมผัก กิมจิ คำใหญ่ๆเลย
นั่งเทื่อเขากินนะโอ้ สายตาเขาสั่นเขาแนมบ่เห็นว่าอันพริกติดปากนะ เกือบเบิดคลิป <laughs> กลับมาเบิ่งอะ ว่า
โอ้คือกันมันเกิดแดดมันส่องเฮาก็บ่เห็น
บ่แม่นว่าแบบบ่สะอาดเดะ คือเฮาก็รู้ตัวเฮาอยู่นะแต่ว่ามันแนมบ่เห็นนะพี่น้อง
คือใหญ่แฮงแต่ว่า
ว่าสิเฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งกะ บ่มีคนถ่ายให้เฮ็ดท่าโอมื้อเช้าไง น้องเขาก็เฮ็ดก๋วยจั๊บอยู่บ่ว่าง
ธุรกิจครอบครัว
เฮ็ดเป็นสำหรับพ่อแบบว่า คือมันแซ่บนะอยากให้แบบพี่น้องได้ซิมนำกัน เอาแม่โอนเนี่ย เอาเลย
อืม
เฮ็ดให้ได้นี่ กิโลครึ่งพี่น้องแต่ว่ามันหั่น คือสามชั้นมันมีน้ำมันใช่ไหมแล้วบัดนี้ ถ้าเอาไปอบ หม้อมันจะรีดน้ำมันออกนะ
อืม
มันก็ยุว่าซั่น ย่อหมูลงนะ มีแต่คนเห็นเคยเห็นแต่เขาโพสต์ว่าอัน เวลาไปกินอาหารตามสั่งนะหมูกรอบหมดนะ มื้อนี้บ่เบิดเด้อจ้ะ
วันหยุดก็บ่กลับบ้านเนาะ
อืม
ลุงบินต่ำเนี่ย
โพดแฮง อืม หมูบ่กินจนสิเบิดลืมหยัง
นี่แม่
ลืมใส่ปูดอง
อืม วายอยู่ กินบ่ได้ก็แซ่บอันนี้
กลมเสื้อไหม
ย้านเพิ่นบ่ได้ยินเสียงบ่
บ่มักกินบ่แลดิด
อืม
เดี๋ยวสิ เอาฝากเมื่อนำเด้อ มันหลายนะอยู่เฮือน
โอเค thank you <laughs>
เบิ่ง มะระขี้นก ล่มค่ะแต่ว่าร้อนเนาะ ไคแน่แต่ว่าอั่น มีลมถ้าบ่มีนี่โอ๊ย ตาย
หรือว่าคือใส่เสื้อแขนยาว
อบผิว
อบผิวค่ะ
แล้วแต่สะดวกเนาะ ขาวด้วยโอ้
บ่แม่นดอกค่ะ แบบแดดมันแรง
อืม
แบบเขาเป็นคนแบบมักใส่เสื้อแขนยาวเวลาไปเฮ็ดงานก็
เขานี่หายใจบ่ออกนะมันก็แล้วแต่คนสะดวกแต่ว่าผู้ใดใส่ได้ก็ดีเดะคือมันร้อนไงช่วงนี้
ใส่ อืม แบบมันชินแล้วไงกับการใส่เสื้อแขนยาว
อือฮึ ร้อน
แต่ว่าคันคนบ่เคยใส่มันก็สิร้อนธรรมดา
อืม คัก
อีกคนนะ
เอาเลยเอาเบิดเลยหัวหน้า
อืมแซ่บคัก ยังนอนฝันกินอยู่
กะโพด
<laughs>
บ่อันหิวข้าวแห้งท่าโอมาสิมายามใดน้อวะ หากินพร้อมกัน
ซ้ำสิขับรถฮอด
แบบ กินข้าวนำก่อนสักคำ
ให้ตากล้องข่อยซิมนะ
เอามา น้องแก้มมา
เอาแก้ม
ชิมเบิ่ง
สิบ่ กินฝีมือหมวยเบิ่งเป็นจั่งใด มันก็สิแซ่บติดใจ
หมูกรอบแน่บ่กรอบแน่กันยังวะ
แซ่บ
อ๋อเขาหิวข้าวเลยโอ้ เดี๋ยว <coughs> เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะเดี๋ยวก็คุยกินต่ออีกหลังคลิป นั่งคุยกันนำค่ะพี่น้อง แล้วก็มีทีมงานพร้อมตากล้องมานำเนาะค่ะ
ค่ะ
<coughs> เอาละบ่ทิชชู่เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะตำซั้วแซ่บๆกินกับหมูกรอบเนาะค่ะพี่น้องต้อนรับหมู่เพิ่นมาเล่นนำหมวยเนาะบอกหมวยเขาอยากกินหมูกรอบก็เลยจัดให้หมู่กิโลครึ่งเด้อค่ะมื้อนี้กินกับอันกิมจิอีสานเนาะกับแรดิช แซ่บค่ะพี่น้อง
แซ่บอีหลีค่ะ
ได้การบ่
<laughs> เออได้การ
กะดีใจเนาะค่ะหมู่มาเล่นนำกะได้ผ่านไปผ่านมาเล่นนะกะทักได้เนาะค่ะถ้าหมวยว่างกะมาเล่นนำกันได้เด้อค่ะพี่น้อง คือบางคนมองเข้ามาเราหยิ่งนั่นนี่คือหนาเป็นคนแบบอาจจะหน้ายากนิดนึงอะนะแต่ว่าจริงๆเราไม่ใช่คนเลวร้ายขนาดนั้นนะที่เขาอัน
แม่นค่ะ
นี้เฮานะ
หมวยบ่แม่นคนอันนี้เด้อัธยาศัยดีเด้อ
ยังเดือกันจนเป็นบาเป็นบอเนาะคือเก่าเนาะค่ะถ้าหมวยกับโอเอกินส่วนลวดกินมู่ม่ามกินบ่สุภาพจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องแล้วก็ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้อยากให้โอมา
เออ เออ
เล่นนำหมวยอีกกะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้หมวยแล้วก็โอไปแล้วเด้อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย